เนาะอ่ะข้อที่หก องค์กรเนี่ยควรทำควรทำนะ privacy notice แยกตามกลุ่มของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลให้ครบถ้วนเพื่อให้บริการจัดการให้ดีขึ้น หนึ่งหรือศูนย์ครับ เวลานับถอยหลังนะฮะ จับเวลาโดยเวทนาฬิกาคาซิโอนะฮะ เฉลย ถูกต้องครับ ท่านควรทำอันนี้เป็นมุมเป็นการถามมุมของการบริหารจัดการนะ ท่านควรทำ privacy notice แยกตามกลุ่มของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล ผู้ค้ำประกัน ผู้สมัครงาน พนักงาน ลูกค้า พันธมิตรทางธุรกิจ ผู้รับเหมา ผู้รับเหมาช่วง ผู้รับจ้าง ผู้รับจ้างช่วง อย่างเงี้ยครับ มันจะมี privacy notice บางอย่าง ท่านจำได้นะว่า privacy notice ต้องทำตามมาตรา ยี่สิบสาม เพื่อแจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลและทำเป็นลายลักษณ์อักษร ส่วนจะประกาศทางช่องทางใดได้หมดนะครับ เวลาที่มันจะมี privacy notice บางตัวเท่านั้นเองนะครับ ที่ไม่ได้แยกตามเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล เช่น privacy notice สำหรับกล้องวงจรปิด privacy notice สำหรับการออกใบกำกับภาษี privacy notice สำหรับการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรในองค์กรอย่างเงี้ยทำ privacy notice นะครับทำไมต้องทำ privacy notice คำตอบคือเพื่อแจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบตามสิทธิ์เขามีสิทธิ์ตามมาตรา ยี่สิบสาม นะครับ ที่เขาจะได้รับแจ้งข้อมูลส่วนบุคคลหกเรื่องตามที่กฎหมายกำหนด แจ้งเรื่องเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับการเก็บรวบรวมการใช้การเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของเขานี่แหละ แต่ต้องแจ้งตามขอบเขตหกเรื่องตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ อันนั้นข้อนี้ถูกต้องตอบหนึ่งนะฮะ ข้อที่เจ็ด อันนี้เป็นห้าข้อที่เหลือนะครับ หากพนักงานได้ตกลง ตามโจทย์ไปให้ดีนะครับ หากพนักงานได้ตกลงลงนามในสัญญาจ้างว่า พนักงานตกลง พนักงานตกลงนะ ให้บริษัทเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลอ่อนไหว ไว้ในสัญญาจ้างแรงงานแล้ว แม้จะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลอ่อนไหวก็ตาม ก็บังคับตามสัญญาได้ไม่ต้องขอความยินยอม ถูกหรือผิดครับ โดยชัดแจ้ง ไม่ต้องขอความยินยอมโดยชัดแจ้ง ถูกหรือผิดครับ จับเวลา ให้ตอบ สิบ วินาทีต่อข้อนะครับโหเร็วมากเลย เฉลยครับ ถูกหรือผิดครับ ผิดครับ ผิดนะครับ เพราะตกลงคือ agree with ไม่ใช่ยินยอมใช้คำว่า consent คนละเรื่องครับ คนละเรื่องเลยนะครับ ดังนั้นต่อให้พนักงานตกลงให้เก็บรวบรวมได้ ก็ไม่ถือว่าเป็นความยินยอมโดยชัดแจ้งครับ มันอาจจะเรียกว่าความยินยอมโดยปริยายก็ไม่ว่าแหละ แต่มันไม่น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าถ้าบอกว่าตกลงเนี่ย ถ้าจะเขียนในสัญญาแบบนี้ เขียนว่าพนักงานยินยอมเลยดีกว่าไหม พนักงานยินยอมให้บริษัทแบบนี้ไปเลยดีกว่าไหม consent คือ consent นะ agree with ก็คือ agree with นะครับ คนละเรื่อง ดังนั้นสำคัญมากเลยนะครับ wording พวกนี้นะครับ หรืออนุญาตให้อย่างเงี้ยก็ไม่ได้ฮะ อนุญาตคือ permission นะถูกต้องไหมฮะ การอนุญาตนะมันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่ consent นะยังไงก็ต้องเป็นความยินยอมและต้องบอกความยินยอม ต้องบอกว่าอย่าลืมมันต้องเป็นความยอมโดยชัดแจ้งด้วยนะ จะเป็นโดยปริยายไม่ได้ มันไม่เหมือนข้อมูลทั่วไปนะ คือข้อมูลทั่วไปเนี่ยนะครับ มันพอก้ำกึ่งก้ำกึ่งอะเนาะ แต่ว่ามันมันก็ไม่ถูกอะบอกว่าตกลงอย่างเงี้ยกับข้อมูลทั่วไปมันมันก็ไม่น่าจะได้อะมันก้ำกึ่งก้ำกึ่งนะ เอา play safe เลยดีกว่า คือถ้าท่านชอบความชัดเจน ท่านไม่ชอบความคลุมเครือ ยินยอมคือยินยอมนะครับ ก็ต้องเป็นไปตามนั้น โอเคนะฮะ
อาจารย์ครับถ้าถ้าเรา declare ไว้ที่ในในสัญญาจ้างนะครับว่าถือว่าตรงนี้เป็น consent ได้ไหมครับ
เอ่อถ้า declare ไว้ในสัญญาจ้างเนี่ยนะครับ ก็ก็ได้ครับ แต่ต้องเขียนให้ชัดนะว่า ความว่าตกลงตามวรรคก่อน ให้หมายถึงการให้ความยินยอม ก็ได้ครับคำว่าตกลงเนี่ยท่านอาจจะเขียนไว้ไว้ในตอนท้ายก็ได้นะครับ ในสัญญาจ้างหรือว่าเขียนคำจำกัดความในสัญญาจ้างไว้ก่อนเลยก็ได้ว่าคำว่าตกลงอันเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลตามสัญญาจ้างฉบับนี้ ให้หมายถึงการให้ความยินยอมหรือการขอความยินยอม ไม่ว่าจะโดยชัดแจ้งหรือโดยหรือโดยปริยายก็ตาม ต้องเขียนไว้ให้ชัดเลย ว่าตกลงว่าจะเป็นยังไงนะครับ เงื่อนไขอยู่ที่ว่าเขียนไว้ชัดหรือไม่นะครับ แต่โดยทั่วๆไปนะครับ ก็ถ้าไหนๆถ้าจะได้ถ้าจะได้ทำแล้วนะฮะผมแนะนำให้รื้อสัญญาจ้างมานะครับรื้อสัญญาจ้างมาจำได้ไหมครับว่าในตอนก่อนหน้าเนี่ยเมื่อวานเนี่ยที่อาจารย์ฝ้ายแนะนำเนี่ยแล้วก็ผมก็เสริมว่า กฎหมายบอกว่าถ้าท่านจัดเก็บรวบรวมและใช้ข้อมูลใด นะครับที่ที่มีมาก่อนกฎหมายบังคับใช้ก็คือตั้งแต่ day one ที่ท่านตั้งบริษัทในประเทศไทยนะครับ จนถึงจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาเวลาเที่ยงคืนสองห้าหกห้านะครับเวลาเที่ยงคืนเนี่ย ท่านจะต้อง ท่านจะต้อง ทำประกาศประชาสัมพันธ์นะครับแจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมายกเลิกเพิกถอนการให้ความยินยอมโดยถือว่าสิ่งที่เก็บรวบรวมและใช้ก่อนหน้าเนี่ยได้รับความยินยอมโดยชัดแจ้งแล้วนะครับหรือได้รับความยินยอมโดยปริยายจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลแล้ว นะครับมันอันนี้เป็นบทเฉพาะกาลนะครับซึ่งเอื้อให้ผู้ประกอบการนะครับในฐานะที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนะครับกับกับตัวเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยได้ได้ ทำการเคลียร์ การเก็บรวบรวมใช้ข้อมูลระหว่างกันไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับแต่คราวนี้ มันก็มีประเด็นว่าอ่ะพูดถึงเรื่องสัญญาจ้างนะครับ สัญญาจ้างเนี่ยที่เราทำไว้กับพนักงานเก่าเนี่ยนะครับ เราไม่ต้องไปแก้สัญญาจ้างหรอก นะครับแต่เราอ่ะ ก่อนวันที่ก่อนวันที่หนึ่งมิถุนาเนี่ย ผมแนะนำให้ท่านเนี่ย เชิญพนักงานเก่า นะครับเชิญมาทีละคนหรือเชิญมาพร้อมๆกันในทาวน์ฮอลล์เลยก็ได้นะครับในห้องประชุมเนี่ยนะครับเพื่อมา เซ็น ยินยอมให้กับเราในทุกๆกิจกรรม นะครับในทุกๆกิจกรรมที่ ที่มีการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งเราจะรู้ กิจกรรมใดที่มีการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลอ่อนไหวบ้างเนี่ย เราจะรู้ตอนที่ทำ Data Discovery เรียบร้อยแล้ว นะครับเราก็จะเห็นภาพแล้วแล้วหลังจากนั้นเราก็มาทำแบบฟอร์มและพนักงานเซ็นยินยอมแล้ว แล้วก็เอาไอ้เอกสารความยินยอมตัวเนี้ยนะครับไปเก็บไว้ในแฟ้มของพนักงานแต่ละคนแต่ละคน นะครับจริงๆแล้วการให้ความยินยอมเนี่ยมีสองลักษณะนะครับ ลักษณะแรกเนี่ยคือการให้ความยินยอมเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะฮะในเรื่องนี้นะ คือเดี๋ยวเดี๋ยวพูดแตะๆตอนนี้ไว้ก่อนนะครับคือการให้ความยินยอมแบบ one shot คือให้ครั้งเดียวจบ นะครับเดี๋ยวมันเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนึงกับกับการให้ความยินยอม แบบ เฉพาะกาล นะครับเรียกว่าการให้ความยินยอมเฉพาะคราวก็ได้ นะครับเฉพาะคราวหมายถึงว่า หมายถึงว่าอ่ะถ้าสมมติว่าต้องขอความยินยอมในครั้งนี้ก็ขอครั้งนี้อ่ะในครั้งหน้าก็ขอใหม่อีกที นะครับซึ่งแล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนแต่ขออย่างเดียวคือให้มันให้มันเป็นการขอความยินยอมโดยชัดแจ้งกันแล้วกัน ในกรณีที่เป็นที่เป็นข้อมูลอ่อนไหวนะครับถ้าเป็นกรณีที่เป็นข้อมูลทั่วไปเช่นเราทำกิจกรรมการตลาดแบบนี้ กับกับลูกค้าเนี่ย แนะนำเลยให้ทำแบบเฉพาะคราว นะครับเพื่อป้องกันปัญหาลูกค้าโวยวาย นะครับ เช่นเราจะทำ marketing activity กับลูกค้าครั้งเนี้ยนะครับ เชิญลูกค้าเนี่ยไปทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ นะครับ แล้วแล้วเราเองเนี่ยเราต้องไปถ่ายรูปนะครับ เพื่อเอาไปลงโปรโมทประชาสัมพันธ์การทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ อะไรของเราโดยเรา invite ลูกค้าไปนะฮะ พนักงานก็ส่วนหนึ่งนะฮะ แล้วก็ขอความยินยอมลูกค้าเฉพาะคราวนี้ เขาถึงเรียกว่าความยินยอมเฉพาะคราวไงฮะ ในภาษาที่ภาษาแบบราชการนิดหน่อยเขาจะเรียกเฉพาะกาล กาลก็คือครั้งนะครับ ขอความยินยอมเฉพาะคราว คราวหน้าอีกปีหน้าหรือสองปีข้างหน้านะครับ เราจัดกิจกรรมแบบนี้ใหม่ เราค่อยขออีกคราวหนึ่ง ไม่ใช่ขอแบบ one shot ทีเดียวแล้วครอบคลุมทุกอย่าง การขอแบบ one shot เนี่ยมันเหมาะสำหรับพนักงานนะครับ เท่านั้น แล้วบางคนนะพนักงานก็บอกว่า ผมขอ reject ผมไม่อนุญาตให้ให้ความยินยอมแบบแบบแบบ one shot ผมไม่เอา ผมขอให้ความยินยอมเป็นรายครั้งเอาอ่าเราก็ต้องมาเราก็ต้องมานั่งคิดแล้วว่าเราจะจัดการยังไง เพราะมันเป็นสิทธิของเขาไง ท่านต้องเตรียมประเด็นเรื่องแบบนี้ไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับ